สอนคอมโบและเทคนิคสุดพิเศษของ Skud ภายใน สอง นาทีมีอะไรบ้างมาดูครับ ขอเริ่มจากความสามารถ burst damage จากสกิลสองครับ อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่าสกิลหนึ่งพุ่งของ Skud ถ้าพุ่งโดนศัตรูซึ่งไม่ว่าจะเป็น creep เลน เป็น creep ป่า หรือเป็นฮีโร่ศัตรูร่างของ Skud จะเรืองแสงสีแดงซึ่งบ่งบอกถึงการเข้าสู่สถานะเสริมพลัง ส่งผลให้โบนัสความเสียหายเวทจากการโจมตีปกติจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งรวมไปถึงความเสียหายเวทจากการทุบสกิลสองก็จะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันครับ
โคตรแรงมาก
ดังนั้นจึงแนะนำว่าก่อนทุบศัตรูให้ใช้สกิลหนึ่งโดนก่อนด้วยทุกครั้งจึงจะเป็นการสร้างความเสียหายที่รุนแรงที่สุดครับ
รับทราบงับ
ขอไปต่อการคอมโบล้วงตัวบางแบบนี้ครับ มาดูช้าๆกันอีกรอบครับ เริ่มจากกดสกิลสองชาร์จหมัด กด Ultimate Skill พร้อมกับกด flicker กดสกิลหนึ่งพุ่ง และก็โจมตีปกติทุบแบบนี้ครับ
โอ้โหจุกจุก
นอกจากนี้ Skud จะมีจุดเด่นเฉพาะตัวอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง เป็นฮีโร่สาย tank fighter ที่มีความสามารถสร้างความเสียหายเวทได้ ส่งผลให้สามารถดับแก้ทางสจวตได้เป็นอย่างดีเลยครับ
เกมไม่ร้อนในหนังสจวต
สอง เป็นฮีโร่ที่มี เอช พี เยอะที่สุดในเกมจากสกิลติดตัวเพิ่ม max เอช พี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสามารถทำเลือดได้สูงสุดถึง สองหมื่นห้าพัน หน่วย แต่คงไม่มีใครบ้าออกสร้อยเด้งเลือด หก ชิ้นหรอกนะครับ
น่าสนใจ
โอ้สามเป็นฮีโร่ที่มี Ultimate Skill ที่สามารถต้านสถานะต้าน ซี ซี ได้ ส่งผลให้ Skud สามารถเข้าทำจังหวะโจมตีฮีโร่ที่มี ซี ซี เยอะได้อย่างไม่ต้องกลัวเลยครับ สี่ เป็นฮีโร่ที่มี damage ค่อนข้างเยอะจากการโจมตีปกติสร้างความเสียหาย สอง สี่ พร้อมกัน และยิ่งบวกกับเป็นฮีโร่ที่มี เอช พี เยอะอยู่แล้ว ส่งผลให้ Skud สามารถกดดันเลนสู้กับฮีโร่ได้หลายตัวเลยนะครับ
สุดยอด
สุดท้ายจริงๆนี้ Skud จะมีความสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตจากการสังหาร creep ซึ่ง creep หนึ่งกองสามารถฟื้นฟูเลือดได้มากกว่า สี่พัน หน่วยเลยนะครับ
เยอะมาก
มาเล่น Skud กันเยอะๆนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ